ไข่อุ่นๆเลย เพิ่งออกจากตูดไก่ สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม ก็วันนี้พามาเก็บผักผลไม้ในสวนกลับไปกินที่กรุงเทพเนาะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงสายๆนี้ผมต้องกลับกรุงเทพแล้ว ก็กิจวัตรประจำวันที่เวลากลับมาสวนแล้ววันที่จะกลับ ไปกรุงเทพ ก็จะมาเก็บผักรอบๆสวนไปกินที่กรุงเทพเพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นพืชผักที่ปลอดภัย ที่เราปลูกเองด้วยเนาะก็กินได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจไม่ต้องกลัวอันตรายจากเคมีอะไรเลย เดี๋ยวเราพาไปดูว่าวันนี้เรา จะเก็บผักอะไรไปกินที่กรุงเทพได้บ้างโอเคครับเดี๋ยวตามมาดูกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครโอเคเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนี่เก็บมาแล้ว ผักชายา ยอดอ่อนๆของผักชายาผักชายาเป็นผักที่ปลูกครั้งเดียว เราเก็บกินได้ตลอดชีวิตถ้ามีน้ำรดให้เขาเนาะ อันเนี้ย สูงแล้วไม่ได้ตัดแล้วก็ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งด้วยไม่ค่อยมีน้ำยอดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ทานได้อร่อยด้วยตั้งแต่ผมปลูกชายาเนี่ย ผมเลิกกินไปเลยคะน้าอร่อยกว่าคะน้าครับหวานด้วยนี่เราก็จะเด็ดยอดตรงนี้ นะเด็ดไปดู ต้องเด็ดยอดใหญ่ๆไปเนาะเพราะว่าเรา จะเก็บไปทานที่กรุงเทพมันจะได้เก็บไว้ได้หลายวัน เนี่ยครับ มันจะมียางหน่อยกินดิบไม่ได้ ต้องทำให้สุกก่อนเราก็ไปปอก แกนข้างในนี่เหมือนคะน้าเลยครับลอกเสร็จปุ๊บแล้วก็ตัวเขาเองจะมีความหวานหวานกว่าคะน้าด้วยแล้วก็ไม่เหม็นเขียวเลย โอเคนี่เป็นผักอย่างแรกเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เรามีอะไรกลับไปกินที่กรุงเทพอีกโอเคครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูผักอย่างที่สองนี่มะละกอ เต็มต้นเลย ก็เดี๋ยวเอาไปแค่ลูกสองลูกก็พอเพราะว่า อาทิตย์หน้าเราก็กลับอยู่ดี โอเคครับอันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์เนาะ ปลูกไว้สองสามต้นตรงนี้เนาะแล้วก็มีด้านหลังก็ปลูกเพิ่มอีกสิบกว่าต้น ก็เก็บกินได้ทั้งปี นะครับฮอลแลนด์ ลูกไหนสุกว่า ฮอลแลนด์นี่เดี๋ยวปล่อยสุกขาต้นดีกว่ายังไม่เอาเดี๋ยวเราไปเอามะกอกตำส้มแขกนวล แขกดำ นี่อันนี้ มันจะสูงๆหน่อยเราก็เด็ดลูกสุดท้ายมันก็จะเป็นลูกที่แก่ ลูกเดียวก็พอไปผัดไข่ ไปกินวันที่ไปทำงานก็อย่างที่สองแล้วก็ แล้วก็พวก พริก มะเขือกะเพราอะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้วอันนี้ทุกบ้านก็มีอยู่แล้วไม่ได้แปลกใหม่อะไรนี่ก็ไม่ได้ถ่ายดูแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเก็บไปเนี่ย พริกที่หน้ากระท่อมก็มีเยอะอยู่ เดี๋ยวเอามะกอไปอีกสักลูกดีกว่า เอาลูกล่างสุดไปแล้วกัน เผื่อไปผัดไข่ แต่ช่วงนี้ผลไม้เพิ่งจะเริ่มออกครับยังเก็บไม่ได้ก็เลยยังมีไม่เท่าไหร่ฝรั่งก็มีนิดหน่อย กำลังห่อชุดใหม่อยู่อันนี้มันเบอรี่พันธุ์ ไต้หวันแม่ช่อก็ยังยังไม่สุก ยังกินไม่ได้ยังเขียวอยู่ ก็เดี๋ยวไว้สุกผมพามาเก็บอีกทีเนาะ ตอนนี้เราก็ได้สองอย่างแล้ว มะกอกับชายา โอเคครับเดี๋ยวไป ดูอย่างอื่นกันต่อถามเดี๋ยวมาดูกล้วยก่อนตัดได้ยัง โอ้โหนี่ก็ เดี๋ยวไว้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ดีกว่า ยังเป็นเหลี่ยมอยู่อันนี้กล้วยกล้วยน้ำว้าเนาะ นู่น นู่นกล้วยหอมหอมทอง กล้วยน้ำว้า ยังยังยังไม่เอา อันนี้กล้วยหอมทองดูเครือ เห็นไหมครับ ไกลหน่อยลก ลงไม่ได้ เดี๋ยวยังไม่แก่เหมือนกัน ไปดู นี่มะขามเทศ มะขามเทศวายแล้วครับอาทิตย์ที่แล้วเก็บไปกินแล้วไม่ได้ถ่ายทางนู้นก็กล้วยเต็มเลย เดี๋ยวมี กล้วยไข่เนาะกล้วยไข่น่าจะตัดได้แล้ว อยู่ใกล้ๆแปลงฝรั่ง เดี๋ยวไปดูกัน ผ่านไปหากล้วยมา ผ่านมาเจอนี่หน่อไม้ครับ ใหญ่เลย เอาไหมสักหน่อหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปสักหน่อก็ได้ นี่ เอานี้หน่อดีกว่า อันนี้หน้าแล้งนะครับ พอรดน้ำหน่อไม้มันก็ยังออกอยู่ นี่ เนี่ยแล้วของกินกรุงเทพของนอกโอเคแล้วก็เดี๋ยว มีไก่ไข่ ไม่รู้พ่อเก็บไข่ไปยังเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่อันนี้ พ่อน่าจะเข้าไปเก็บมันรอบนึง นี่สามใบ ไข่อุ่นๆเลย เพิ่งออกจากตูดไก่ นี่ก็เป็นไข่ไก่สดๆแล้วเนาะพ่อน่าจะเก็บไปช่วงเช้ารอบนึงแล้วได้สามใบ ก็มีไก่อยู่แค่ สองสี่หกแปดเก้าตัว ก็เก็บไข่กินได้ทุกวัน นะครับไข่เราก็ไม่ต้องซื้อโอเคได้ไข่ไก่แล้ว เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อ นี่อันนี้ก็กล้วยไข่เนาะ แก่ละเดี๋ยวเราตัดไปกรุงเทพกันนี่ได้แล้ว ของกินกรุงเทพ ครับผมนี่ก็เป็นผลผลิตที่ไปเก็บมาจะไปกินกรุงเทพเนาะ ก็ได้ผักชายาฝรั่งแต่ฝรั่งปลายรุ่นแล้วไม่ค่อยสวย แล้วก็ไข่ไก่ เมื่อกี้เก็บได้สามฟองแล้วก็พอเขาเก็บไว้ในพานเนี่ย ได้สามแผงแล้วผมก็เลยแบ่งไปกินแผงหนึ่งแล้วก็หน่อไม้ มะกอ กล้วยไข่อยู่ได้ทั้งอาทิตย์แล้วครับแบบนี้ แล้วก็พวกพริกมะเขืออยู่ที่แปลงกระท่อม มันนั้นก็เก็บกินทุกอาทิตย์อยู่แล้ว อันนี้ special หน่อย นะครับก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกลดต้นทุนได้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีโบนัสไม่มีเงินเดือนไม่เพิ่ม ก็เนี่ยแหละครับก็ได้ผักจากที่บ้านนะครับไปกิน ก็เป็นผักที่ปลอดภัยด้วย ก็ประมาณนี้ครับพาเก็บพืชผลผลิตในสวนเราเองเอากลับไปกินกรุงเทพเนาะช่วงนี้ไม่ได้ขายเพราะไม่เยอะเท่าไหร่เก็บไปกินเองดีกว่า ก็ยังมีอยู่ที่สวนให้พ่อแม่กินได้ด้วย ครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับนี่ ใบนี้ยังอุ่นๆอยู่เลยที่เพิ่งเก็บมา ลูกใหญ่ใช้ได้ ไข่พวกนี้ สดๆไข่แดงเขามันมากนะอร่อยกว่าไข่ที่ซื้อตลาดเพราะไก่เราเลี้ยงปล่อยโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ